ครับก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับพา อ่าเบิ่งบรรยากาศนะครับบุญเบิกบ้านนะครับบุญสมหะนะครับประเพณีอีสานนะครับบ้านแอดนี่ล่ะเนาะนะครับผู้ใดอยากเข้ามาร่วมก็เชิญนะครับได้ยังพอมีเวลาอยู่ช่วงนี้ครับเนาะ อาจจะพาพี่พาน้องเฮาไปตามแนวทางนะครับตัวเลขของ อ่าเลขธูปเสี่ยงทายนะครับซึ่งเฮาไปบนบานศาลกล่าวนะครับปู่หลักเมืองและปู่หลักบ้าน นะครับสิเป็นแบบใดสิเป็นตัวเลขตัวใด นะครับสิได้ตัวใดก็สิมาพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งไปชมกันนี่คือบรรยากาศนะครับถวายทานยามมื้อเช้านะครับที่ศาลากลางบ้านของแอดนะครับเนาะ
ถือแล้วปรารถนาเด้อปู่เด้อสาธุ
เอา
เห็นห้องคล้องกันบ่สุดตัวจะปีหน้าจังสิได้เบิ่งเด้อปู่เอ้ย
พา พาพี่พาน้องเฮามาถวายอ่าน้ำส้มน้ำหวานผลไม้ละไม้อาหารหวานข้าวกับปู่หลักบ้านอ่าซึ่งเป็นเทพปกปักรักษาในถิ่นสถานแห่งนี้
อืม
นะครับเพื่อขอพรนะครับเพื่อเป็นเครื่องบรรณาการให้กับปู่นะครับให้ปู่ได้เป็นปันลูกปันหลาน
ลง YouTube
อ่า <laughs> นะครับเพื่อขอตัวเลขตัวเบอร์พร้อมนะครับสำหรับบุญปีนี้นะขอโชคขอลาภ
เออเขาโศกขอลาภพร้อม ถ้าเพิ่นโปรดภัยถ้าเพิ่นให้เฮาสมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อปู่เด้อ
นะครับ เออ เอาเอฟซีก็ตาม
เว้าก็เว้าคำเก่านี่แหละขอให้ลูกมีโชคมีลาภกันล่ะปู่
เออ <laughs>
ให้ลูกพ่อ สมหวังทุกอย่างเท่านั้นล่ะ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญก้าวหน้า
อืมลูกหลาน
ไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัย
มีงานทำ
อืม
ดี
การงานซุมื้อนี่ก็ให้จะมีอุปสรรคให้เฮ็ดหยังก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างให้ปู่ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานเด้อปู่เอ้ยสาธุ
เอามาลุ้นไปน้ำกันครับมาลุ้นไปน้ำกันว่าสิออกมาตัวใด
มาลุ่นมาลุ่นมาลุ่น
อ่าเพราะว่าแต่ละปีนะครับ
เอาหันหลังหน้ามานั่งพี่แม่บัดนี้เออ
อ่าแต่ละปีเพิ่นก็ ให้โชคให้ลาภมาสู่ปีสู่ปีเด้ อ่าปีละงวดละใดอยู่อย่างที่ไรนะสำหรับงวดนี้
หันหน้าไปแม่ งะ บางงาง
มังงังมังงัง
อ่าสิเป็นตัวใดมาลุ้น อ่า
สมฉายาได้ให้
นี่ก็คือ อ่าพี่น้องเพิ่นมาร่วมถวายนะครับเครื่องสักการะบูชาหรือว่าเครื่องบรรณาการ
ยาย
กับปู่หลักบ้านซึ่งเป็นเทพ อ่าเทพาที่ว่าปกปักรักษาในเขตอ่าคาเมแห่งนี้นะครับมี โอ้หลายตัวคุณนายแม่ผู้ช่วยเอ่อคุณนายแม่บ้านคุณนายสารวัตรโอ้ยมีครบ
มีหอดแพทย์ด้วยค่ะ
<laughs> มีมาแพทย์ <laughs> โอ้แพทย์กับบ่เห็น
แพทย์กับแพทย์กันแล้วเบิ่งกล้องแล้วเบิ่งกล้องแพทย์
หันหน้าไปได้แพทย์เอ้ย
อ่ะ อ่ะมามามาลุ้นน้ำกันเนาะว่าสิได้ตัวใดงวดนี้นะครับ
จ้า โอเค
อ่าลุ้นน้ำกัน เพราะว่าเครื่องบรรณาการก็หลายว่าผลไม้
เมื่อนี้สิผลหมากรากไม้เต็มที่พี่ดอก
อ่า เอ่อหลายอย่างนะครับเต็มพระเขาอึ้งตึงนะครับขันหาบูชาคำหมากคำพู อ่าคำหมากกกยา นะครับอาหารหวานข้าวครบเมิดนะครับมาอ่าเป็นเครื่องบรรณาการสำหรับปูรักบ้านนะครับ ในมือนี้เนื่องในโอกาสบุญเบิกบ้านบุญสัมหะ
เราบ่ได้เอามา บ่
หรือว่าบุญเดือนเจ็ดนะครับ
เราซื่อๆเราไปเฮ็ดพร้อม
แต่ว่า ปกติบ้าน
แต่ยังบอก
อ่าบ้านแอดนี่ก็เพิ่นก็
นั่นแหละละ ผลหมากรากไม้พุ่นน่ะ
อ่า
หวานเบิดน้ำมือ
หวานเบิด
เป็นตั้งใดงวดก่อนถึกอยู่บ่พี่ผู้ถึกแน่บ่
ไปกิน
ถือกินแน่ยี่ไรอยู่
บ่ได้จื้อบ่ได้จื้อ
ไม่ได้เจอ อ่าธรรมดานะครับธรรมดา
โอ้ยอย่าถือยาซ่าลูกหลานให้นั่งขัดสมาธิก็โอ้ย
บอกแม่มันหก
จังเสียละเพิ่นสมบูรณ์
ก็ได้พันหนึ่ง ลูกมันบอก
ผู้ใดผู้ใดก็
มาใกล้ๆค่ะ มาใกล้ๆกำลังจ้ะลุ้นเข้าไปใกล้ๆเลยนะคะลุ้นเข้ามาค่ะลุ้นเข้ามา
ใกล้ ใกล้ใกล้ ครับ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 
ให้มันได้ออกมาคือกันเด้อค่ะปุ้ย
เดี๋ยว
ให้เห็นตัวเดียวกันเด้อ
ฮะ
มาละแม่ย่า
ล่มบ่
ผู้ใดผู้ใดกินแล้วเหมือนแล้วบ่
เดี๋ยวแน่เลยมีบางส่วนโอ้บ่มีส่วนเลยเหรอเนาะบ่
แล้วแล้วแล้ว ขายยัง
หลายอย่างแล้วบ่เป็นหยังดอก
ลุ้นออกมาลุ้นออกมา
ตามธรรมดานะครับบุญเบิกบ้านหรือว่าบุญสัมภะบ้านแอดนี่ก็ โอ้เลขเขาดีอยู่เด้แต่ละงวด แต่ละปีบ่แม่นแต่ละงวดแต่ละปีนะครับแต่ละปี
จุดเบิดเนาะจังย่ำเพิ่นมาขอจังมาเบิ่งเอา
อ่า เขามา ทุกๆปีนะครับแต่ว่าปีละเทื่อคือว่าล่ะพอเฮ็ดบุญปีละเทื่อเนาะเฮาก็มามีโอกาสได้มาขอ
ให้ลูกนี่เด้อ
น้ำไม่เท
นำปู่หลักบ้านนะครับ
นะเปิดแน่ๆ
เทน้ำสิ
นะปู่หลักบ้านบ่แม่นบ่แม่นปู่ตาเด้อเด้อ
เปิดแน่
โอ้ยก็บ่เป็นแค้นหรอกเนาะปู
บ้านแอดได้บ่อนปู่ตาเป็นเทพเพิ่นเอ่อสมมุติเทพ
จะเฝ้าแค้นเด้อ เออ
นะครับบางหมู่บ้านสิเป็น
เอาเขาออกจากปั้นแน่
อ่าสิเป็น
กินน้ำหวานนี่ดอก
พี่ปู่ตาอันนี้เป็นเทพครับเป็นเทพ ครับเอามาออกมาแล้วนะครับ เป็นเลขที่แรกนะครับบางถูกขอขอขอถูกไอ้
อย่าวางใส่เพื่อนนั่นเอา
ถูกที่ว่า
นะเปิดปาก
ถูกเสียงไทายนะครับถูกเสียงไทาย
ออกแล้วก็แล้ว
ได้มาแล้ว
เออ
อันนี้เอาขึ้นเครื่อง
อืม
เป็นเลขหนึ่งบ่เนาะเนาะ
จ้าอันนี้
น่าจะเป็นหนึ่งเนาะ
อันนี้มันยังออกมาคำเดียวกันอยู่เด้อค่ะเลขนั่นนี่
บ่ได้ไปตลาด บ่ได้ไปตลาด
หนึ่งละ
หนึ่งเหรอ
หนึ่งแล้วเห็นบ่ถั่วเทิงๆน่ะบ่ใหม่อันหนึง
เออเป็นเลขหนึ่งแล้ว
นั่น
<laughs>
เออ
เข้ากันปั๊บเลยเนาะ
ของหายใจบ่
มองมองไปใส่ก็ได้เบิด
<laughs> นี่ครับเอ้า
บ่ใหม่อันหนึงเห็นบ่ได้เก๋เดอยู่นั่น
เออ
หูอยู่ได้ว่าของไผบ่ใหม่นะ
ยังอ้วน
อืมมันบ่ถืออันหนึ่ง
<laughs>
อืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไม่บ่เบิด
แล้วก็หลายไปแห้งอะล่ะ
รู้สึกว่าสายตาปู่นี่สิเป็นให้ลูกมีโศกมีลาภมากเลยถ้าเบิ่งแล้ว
หวยหนึ่งหรือสี่ล่ะอันเลขเชียงไทยเฮานี่แหม
เออ
สี่
สัตว์สัตว์เป็นสีได้
สี่
เลขสี่ได้บัด
บ่เนี่ย
<laughs> เลข
นี้
เลขสีได้บ่เนี่ยมันมาข
สี่
สี่
<laughs> เอ้อ
างๆเด้บ่ได้มาข้างหน้า
เลขสี่เออ
มาข้างๆเด้บ่เนี่ย
มาทางหน้า
เออ
เอ้าสัตว์ขึ้นก็เก่าบัดอันนี้
เลขสี่ยังวะ
สัตว์แล้วหั่น
อืม
เลขสี่
บ่มีหม่องอันนี้เลยล่ะ อืมแป๊บเดียวนี่หั่นเห็นบ่
เอาสายเกียรติ
ลุ้นนำกันนะครับเป็นแนวทางวันที่สิบหก
นี่ล่ะคือแป๊บเดียวนึงเนี่ย
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกบัดแท้มีโชคมีบาทวาสนาและบัดแท้มีโชคมีดวงนะครับแล้วยามมื้อนี้ก็ อ่าบ่เป็นสิ่งที่น่าลบหลู่นะรู้ไว้ใช้ว่าใส่บาแบกหามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ อ่าพิจารณา นะครับ
ขี้ทูบนั่นล่ะเพิ่นสิเบีย
เพิ่นสิเบื่อ
ห้องบ่อน
<laughs> เออ บ่เป็นหยังดอก
ตั้ง
กำลังปุ่นน่ะปู
โอ้ยสีแม่งามคักงามแน่
ปู
งาม
บาด
ปู
ก็ยังมาเต็มเต็มเลย
เลขสี่มาสัดๆตัวเจ้ามาไทย
ปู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 เฮ็ดคำใหญ่เด้อปูเด้อมันสิแค้นเด้ครับ
<laughs> ค่อยกิน
<laughs> ค่อยๆกินนะครับ
เพิ่นได้รับแล้วเพิ่นดีใจเพิ่นอิ่มเพิ่นเต็มหนำสำราญแล้ว
ลูกหลานนะครับลูกหลานไทบ้านไทเมืองนะครับไทบ้านเฮานี่ละเออนำมา
คักแล้วบัดนี้
เป็นเครื่องบรรณาการทุกๆปี
ผลไม้หาอย่างเพิ่นเด้อปูบัดนี้
นะครับอ้อ ผลไม้หาอย่าง
อืม
อืมตัวนั้นก็ขึ้นมาสัตว์ขนาดที่เต้นเนี่ย
อืม
นี่จะสัตว์สัตว์ทั้งนั้นเลย เนี่ยน่ะ
เต้าคนหนึ่งแล้วจุดอัน จุดที่เฮี้ยนข่อยประคำมันซื้อมาเป็นห่อเนาะ
มึงดูล่ะ
มันจุด
โอ้ยเอาแบบชัดเจนเล่นไหม
อืม
ตัวที่สองเป็นหยังเอา
เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
เออเป็นหยังกะซ้างแต่มันกะซัดขึ้นแล้ว
เห็น
ก็จังว่าล่ะ
เออ
หัวแล้ว
เป็นหยังเนาะเอาหยังเนาะเอา
อืม
บ่หกกะเก่าบ่หกกะเก่าคือว่า
<laughs>
สี่ศูนย์บ่ฮะ
สีหยัง
หกไว้เป็นหกล่ะ
โอ้เลขหก
หกคักคัก
อืม
อืม
เลขหก
นั่นเพิ่นก็เห็นตัวเดียวกันอยู่เด้ล่ะ
เอามันสิออกทะเบียนรถข่อยแหละข่อยพามันล่มมาเช้า
งานเป็นลักกินเอียงเลย
เมื่อวานนี่
สัตว์พร้อมเนาะ
เห็นบ่รถคันเก่าเฮาว่านนี่ พาเข้าไปเอาแตงเอาไปลูกหลานแพลูกไผ่
อืม
มาเฮือน
โทรศัพท์ไปไหนมา
มาเฮือนแม่ยา
เอาไปยังไง
มาเฮือนแม่ยาเนาะรถ
อืม
สตาร์ทบ่ติดบัดนี้แบตเบิด
อืม
ลูกไผ่หรือว่าอั่น
ได้มันออกไปแล้วกาแฟไอ้นั่นน่ะ
ซื้อเลขรถเฮานี่ว่าซั่น เลขทะเบียนรถก็หกห้าหกหนึ่งเอ้ยห้าหกห้าหนึ่งมันก็ออกห้าหก
มีไล่
ไล่สด ไล่สดไป
ไปอีกอะไร
<coughs> อันนี้บ่ได้ไลฟ์สดเด้อ
ไม่ได้ไล่สดไปลงในเฟซเพิ่นเฟซ
ลง YouTube
บ่
ของเพิ่นได้นั่น
ลง YouTube หนองแสง Channel
อืม
เออ
มันสิได้เข้าเบิ่งอยู่สัตว์
เข้าไปเบิ่งเด้อครับเด้อโอ้ผู้ใดเข้าไปเบิ่งเพิ่นก็โชคดีหลายอยู่เด้
คักขา
อ่า
เห็นไก่บ่นี่เห็นไก่บ่นี่
มางวดหนึ่ง
เห็นใกล้
แอดเอามา
ออกอืม
ไก่อัน แยกจุดถูกตัวเลือดนั่งลงบ่
<coughs> สี่หกเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้มองเห็นไปแล้วเป็น่สี่หก
เอ อ
สี่หกแล้ว
รุ่นสามโตเด้อเพิ่นสิให้สามโตพุ่นเด้
สามตัวเนาะ
ตัวที่สามก็ให้สัดๆเด้อปู อย่าให้แบบล่างแบบล่างเด้อมันปึก
อย่าให้มันเป็น
ลูกปึกเด้อปู เอาแบบเพชรสัดโลด มอไซค์คันนี้ขี่มานะนี่ก็ห้าหกก็ยังบ่ซื้อสิทุ่มเทละเด้ปูบัดนี้นะปูให้เห็นบัดนี้ บ่ซื้อเลขเด้บ่หันสิซื้องวดนี้ล่ะ
พี่นาจองบ่ลำไว้เลยมันบ่
พี่นาจองบ่รับสิให้ปูได้เบิ่งอีหลีเด้
ยิงยินคือว่ามามือเจริญศิลป์มือยามมื้อคืนม่วนคักแท้
ปีนี้ปีนี้มันบ่มีผู้ใด มานี่เด้
แห
มันบักอีหยัง ม่วน
บอย
บ่อยเดิเนาะ
บอยบอยหยัง
อีหญิงดีว่าม่วนมันว่าเต้นจน
บอยอุบลบ่หรือบอยใด
บอย
ไปที่แรกจน
สิริชัยบ่อีหยังนี่ล่ะ
บอยสิริไช
เออเออเออบอยสิริชัย
บอยสิริใส่บักใส่อันเกือบูดนั่น
โอ้
อันว่าคนนั้นเดาป้าฟินตัวน่ะ
บักหยังใส่เกือบูด
ดอกฟ้าปิ้นบักอัน
บ่ บักอีหยังบัก
อนุสาเอ
โอ้อันบักอนุซ่าเนาะอันน่ะ
อืมนุซาเดาฟ้า
อ่า
เออเรือปลาปีน
ปีนตัวนั้นน่ะ
อ่าตัวที่สองก็คือ หกนะครับตัวที่แรกได้แก่สี่ ตัวที่สองคือหก จากตัวที่สามนี่สิเป็นตัวเลขตัวใดนะครับอาตามไปเบิ่งกันแล้วกันนะครับ
ได้อันนี้ก็อัน ได้อันที่มันได้ดี
อืม
ค่าดวงเพิ่นก็ได้ยกอันดินให้นะมันได้ดีเนาะ
ใคร
อืม
เนี่ยบ่ยคมเก่านี่ นี่คมยกอัน
เอาคือว่าแสนหนึ่ง
นะ
คือว่าแสนซื้อแสนหนึ่ง
ซื้อตังขัวได้แสนซ้ำใดแล้วแสนซ้ำใดแล้ว
ไม่ บ่แม่น คนอื่นได้หรือว่าพวกนี้บ่แม่นเนาะ
มันจะไล่
ยับไปยายไล่นั่น
จะไล่ก็คัก
เอาเล่าผัวแม่ทำไม
อืม
โอ้
สองบ่สองบ่
บ่เป็น
น่าจะเป็นสอง
ได้นี่มันก็กูออกมา
เอาแล้วป่าพญาคมเหรอ
โอ้
คำว่าสองกับสาม
รุ่นรุ่นรุ่นตัวที่สามค่ะมาแล้วหัว
คำว่าสองกับสาม
หัวเนี่ยบ่ฮู้ว่าจะเป็นหัวเลขหยังเนาะค่ะ
เออเห็นแล้วข่อยรู้แล้วว่าเลขหยัง
เลขสามมาก
เลขสาม
สาม
เลขสาม
สามคักคักกูนะ
โอ้งามอยู่เด้เลข
โอ้คืองามคักแต่ว่าเลข
สี่หกสาม
เออชัดพร้อมเนาะ
งาม
อืม
ป๊าดโอ้
ให้มันสัดๆให้มันออกมาแม่นๆเด้ปูปูสุกปูสุกปูอยู่ซะเด้ ลูกหลานเบิ่งสายตาปูแล้วคือสิหายอยู่ดอกเนาะ
ครับ
มันเพิ่นหน้าตาจิ้มแอม
หกสามนี่เลขงามอยู่แล้ว
อืม
มันใหม่ไปก่อน
ชัดบ้องเจ้า
ชัด
ย้ายออก
หกหกเด้อว่าแม่นอก
แจ้งมาใส่สวยหลายสินเด้อยายนี่เจ้าบัดนี้แจ้งมาใส่สวยหลาย
นี่บอกหกเด้อว่าแม่นอก
ครับ
สาม
สี่สามหก
โอ้ย
สี่หกสาม
เออสี่หกสาม บอมันก็ตัวเดียวกันแหละเนาะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันนะครับอ่ะกลับไปกลับมาหกประตูไปโลดนะครับเนาะอ่าลอตเตอรี่เพิ่นมาเขาก็เฝ้าไปจัดซื้อจัดหาเรียกซื้อเรียกหาลอตเตอรี่เพิ่นนะครับเพิ่นกำลังจะออก
อันก่อนเออมันต้องขยาย
ซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องถือรางวัลที่ห้าเด้กันเป็นหกเจ็ดไปปุ่นเด้โอ้ยรางวัลที่
หาซื้อลอตเตอรี่
โอ้ยยังบอกไปไกลได้เลย
ที่สามที่สี่ไปปุ่นเด้
สองสามเป็นนี่ละ
อืม
แคปหน้าจอไว้ครับเห็นไหม
มันสิขึ้นหลักหมื่นเนาะแม่นบ่
แคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปขยายเบิ่งอีกทีนึงนะครับนี่คือ เอ่อแนวทางงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมจากการขอนำเทพ ประจำเทพรักเมืองนะครับ ปูรักเมืองครับ ดาวของบ้านแอด
โอ้ยงามเลขสามบัด
นะครับ
งาม
สี่หก
สี่หกสาม
สีมันยังไปมินในอยู่เด้หัน
นะครับ
สี่กษัตริย์อยู่
แคปหน้าจอไว้ครับก็
สัตว์อยู่
บ่ทราบที่กี่วาง
แล้วก็ไป เอ่อแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
นะความหมาย
เออ
เออมันบ่งาม